บุญหลายๆเอา ใครต้องการนั่งไปก่อน นั่ง เพราะว่านั่งภาวนาทำไงเอานั่งให้สบายวางกายสบายวางใจสบายตากลับเสียจะบอกวิธีให้บอกวิธีให้ ที่ท่านเจ้าคุณสอนให้ภาวนาภาวนารักษาใจเป็นบุญ
หลวงปู่เทศนะ
วันนี้จะบอกวิธีง่ายๆเดี๋ยวนั่งหลับตาเสีย นึกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจต่อจากนั้นให้นึกถึงคุณของท่านนึกพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆนึกพุทโธพุทโธคู่ไป ใจเป็นเทวดาเลยบอกวิธีให้ ให้ทำเป็นทาน ต่อไปหัดบอกวิธีให้รู้จักวิธีไหมเอาบุญนอนอยู่ในบ้านก็ได้บุญเด้นอนอยู่นึกพุทโธพุทโธเพื่อไม่คิดว่าเจ็บว่าปวดว่าเมื่อยว่าหิวเราคิดขึ้นมาเองวันนี้ก็บอกวิธีให้ เราคิดไม่เป็นเราคิดว่าเจ็บว่าปวดว่าเมื่อยว่าหิวเราคิดไม่เป็น
เป็นยังไงตาอ้วนเหนื่อยไหม
ธรรมดาก็เป็นอย่างนั้นเด้ มาสอนเจ้าของ ว่าได้เรียกเราเลยนึกพุทโธพุทโธเลยผูกไว้นะถ้าว่ามีงานก็มีธรรม
เหนื่อยแล้วนะ เห็นคุยกันอยู่หลายวันแล้วนี่ เอาดีๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีงานก็มีเงินเพราะเขาพูดธรรมคนก็เข้าใจเนี่ยรักษาใจให้เป็นบุญบอกวิธีง่ายๆก่อนจะคิดต้องพิจารณาเสียก่อนเรื่องไม่ดีอย่าไปคิดโดยเฉพาะมันจะโกรธก็ไม่โกรธมันจะเครียดก็ไม่เครียดมันจะคิดว่าจะปวดไม่คิด เราคิดไม่เป็นเนี่ยอันนี้จะบอกวิธีให้ธรรมดาก็เป็นอย่างนั้นนะมันนึกพุทโธพุทโธอยู่ตรงนั้นนะท่านว่าภาวนาอยู่ตรงนั้นเราเว้นโทษห้าอยู่ตรงนั้นให้ทำเป็นทานอยู่ตรงนั้นไม่ใช่สอนเราทำเป็นทานเราให้ความทุกข์ความยากมานึกพุทโธพุทโธพุทโธเป็นเทวดาขึ้นมาเลยถ้าเราหยุดไม่คิดบุญเต็มเลย เหมือนพระพุทธรูปให้ทำเป็นทานอันนั้นเลยให้ได้ทุกการทุกเวลานอนอยู่ในบ้านก็ได้บุญ มันจะคิดไม่คิดหยุดปั๊บเลยบุญเต็ม แล้วพระพุทธรูปผมบอกวิธีให้ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าจิตสงบจิตนิ่งจิตรวมคนไม่รู้อันนี้พูดภาษาบ้านเรารักษาใจให้เป็นบุญต้องรักษาอยู่ตลอดเลย เหมือนร่างกายต้องหายใจให้มันบัดนี้ก่อนจะคิดต้องพิจารณาอยู่ก่อนมันไม่ดีอย่าไปคิด พูดภาษาบ้านเราบอกวิธีง่ายๆเลยอย่าไปคิดโดยเฉพาะร่างกายอย่าไปคิดว่าเจ็บว่าปวดว่าเมื่อยว่าหิวในตรงนั้นนึกพุทโธพุทโธพุทโธได้ดีแต่ตรงนั้นถ้าหยุดคิดอย่างนี้อันนั้นให้ทำเป็นทานให้ไม่มีใครรับเหมือนมีทานทิ้งเสียวันเราเคยคิดไปทางทุกข์ทางยากว่าเจ็บว่าปวดไม่เอาต่อไป บอกว่าทิ้งที่นี่เลยให้ทำเป็นทานเอาแต่ความสุขความสบายมีแต่ความรู้ความฉลาดเป็นคนไม่ทุกข์ไม่ยากนี่บอกวิธีให้ทุกคนคิดเราคิดไม่เป็นต้องสอนเจ้าของ
อ๋อเดี๋ยว
คนมีปัญญาสอนโอ้ธรรมดาก็เป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะร่างกายจะบอกวิธีให้อย่าไปคิดว่ามีร่างกายร่างกายนี่ก้อนโรคก้อนทุกข์ก้อนขี้มันจะขัดขวางให้นึกพุทโธพุทโธ
ให้เสร็จก่อน
พุทโธเพลิดเพลินใจเป็นเทวดาเลยถ้าเราหยุดไม่คิดให้ทำเป็นทานธนาคารให้ทำเลย ให้ไม่มีใครรับเลยมานี่ให้เสียแล้วทานทิ้งเสียเนี่ยจะเอากลับไป ความทุกข์ความยากบางทีคิดไปความทุกข์ไม่เอาความเจ็บความปวดไม่เอาเลย คิดไปสิ่งที่ดีนึกพุทโธ ต่อไปให้มีแต่ความรู้ความฉลาดเป็นคนไม่ทุกข์ไม่ยากบอกวิธีให้บุญมันเต็มบุญเต็มใจเงินก็เต็มกระเป๋าเลยไม่ใช่ของง่ายเลยถ้าใจมันทุกข์มันยากเงินก็เข้ามาก็ได้โรคภัยไข้เจ็บก็หลายอยู่ตรงนั้นเพราะหัดภาวนาแต่หลวงปู่คิดมาแล้วใกล้จะเป็นมาภาวนาไปเรื่อยๆดีตรงนั้นหัดภาวนาเด้อหัดภาวนาภาวนาก็รักษาใจเพียงนึกพุทโธพุทโธพุทโธอย่าว่ามันยากต่อไปหัดหยุดคิดไม่คิดอะไรให้หยุดได้พุทโธ แต่มันยากเลยไม่ใช่บอกวิธีให้ตรงนั้นนะบอกวิธีให้บอกวิธีรักษาใจเป็นบุญ นอนอย่ากันไปคิดว่าเจ็บว่าปวดนึกพุทโธพุทโธพุทโธเพลิดเพลินอยู่เลยตื่นขึ้นมาพุทโธสะก่อนตรงนั้นพุทโธใจเป็นเทวดาเลยไม่ใช่ของง่ายเมื่อได้พุทโธแล้วหัดหยุดโอ้ยมันยากหยุด แค่ได้พุทโธก็ยังดีแล้ว ตรงนั้นมันจะโกรธนึกพุทโธมันจะเกลียดกันนึกพุทโธ อย่างที่เจ้าคุณบอกว่ามันจะไปฆ่าสัตว์นึกพุทโธมันไม่ดีจะไปกินเหล้ามันไม่ดีเราอดได้เราใจเป็นศีลเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์ ตัวนั้นมานี่หัดนึกพุทโธพุทโธพุทโธหัดวางร่างกายบอกว่าเจ็บว่าปวดว่าเมื่อยหิวใจเป็นเทวดาเลยหรือคิดว่าว่างว่าเย็นรูปประพรมถ้าเรายึดไม่คิดธรรมดาพระพุทธรูปท่านทำได้ตัวแทนตอนนั้นหัดเราบอกวิธีง่ายๆตอนนั้นอย่าว่ามันยากเดี๋ยวไปมา